สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเช่นเคยครับผมพบกับมานะพาแซ่บอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ได้ตำแตงพี่น้องตำแตงใส่ถั่วแล้วก็ ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ย่างกระเพาะหมูพี่น้อง ย่างกระเพาะหมูหอมๆแซ่บๆเลยพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวคือเก่าครับผม ผักแกมก็มีผักสลัดนี่เนาะ แล้วก็ ต้นหอมแตงกวา มะระนิดหน่อยพี่น้องกินพอดีเป็นยา กินหลายบ่ได้มันขม มาแซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้องเด้อในเจียวปลาแดกนะมื้อนี้เจียวปลาแดกแซ่บๆเลย ย่างกระเพาะแต่ว่ากินกับเจียวปลาแดกมื้อนี้พี่น้อง เอาตำหมกแตงเฮ็ดน้ำจิ้มไปเลย จำตำหมกแตงก่อนคำแรกพี่น้อง ผักครับพี่น้อง ผักงามๆเลย มาแซ่บเหมือนกันนะพี่น้องเด้อ แนวหมักอีกแล้วพี่น้อง ย่างกระเพาะหมู บ่ได้กินโดนแล้ว ให้อมนอนก็ได้พี่น้องเอ้ยแซ่บผักหมักแห้ง แซ่บอีกแล้วพี่น้องแซ่บอีกแล้ว ฮ้อนเอาพี่น้องมื้อนี้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนขอโทษขออภัยครับผม โอ้คักเลยพี่น้อง ย่างกระเพาะหมูหอม ตำตะไคร้ใส่เพิ่นตำตะไคร้ใส่ อันนี้ไป ซื้อมาเลยพี่น้องพอดีอ้ายเพิ่นขายอยู่หน้าปั๊ม ก็เลยไปซื้อมาเกือบบ่ทันพี่น้อง พาเจออกไป ธุระไปซื้อของครับ ไปชั่วโมงกว่า กลับมาเหลือกระเพาะ2ชิ้นครับพี่น้องเกือบบ่ได้กินครับ ฮ้อนครับพี่น้อง โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยครับผม บทสุภาพเรียบร้อยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย เอามาละสดเอาเลยพี่น้อง ตำบักถั่วกับตำบักแตงตำเอง แซ่บแซ่บ มานะตำเองเลย ตำแนวอื่นแนวนี้ คือแซ่บเลยพี่น้อง ตำมะฮุ่งบ่แซ่บพี่น้อง ฮ้อนเอาคักพี่น้องเอ้ย กินบ่ม่วนบ่แซ่บแล้วบัดนี้ เอ้ยบ่มาบ่แซ่บเสียบรรยากาศพี่น้อง โอ้ย วันนี้ขออนุญาตจบคลิปเลยพี่น้องมื้อนี้ ฮ้อนเอาคัก ฝากไว้พี่น้องแนวแซ่บๆ ฝากพี่ต้นน้องคือเก่าครับผม ตำหมากแตงพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้านัวๆ ย่างกระเพาะหมู แจ่วปลาแดก กินกับผักกรอบๆสดๆพี่น้อง โอ้ แซ่บคักพี่น้อง กินข้าวยามเที่ยงคือเก่าครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปนี้ครับผม เป็นกำลังใจให้มานะมาตลอดครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้มานะนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มานะเฮ็ดคลิปหน้าต่อๆไปครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คอยเบิ่งว่ามานะสิได้หยังมาพาพี่พาน้องแซ่บอีก มื้อนี้สิได้ขอตัวลาหนีจากไปก่อนครับพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับผม สวัสดีครับ